เมื่อฉันมีนัดแข่งเกมกับเพื่อนที่โรงเรียน แต่ดันถูกขัดขวางโดยคุณยายจอมป่วน และนี่คือวิธีการหนีเก้าฉากจบ มาดูกันดีกว่าว่าจะหาขนาดไหน ลุย รถนักเรียนมาแล้วจ้า จอดจอดจอดก่อนครับลุงฮะทำไมต้องจอดด้วยล่ะ โย่หวัดดีสล็อต เอาเอาหวัดดีต้น นี่ฉันน่าจะไปเล่นมวยปล้ำกับนายทีหลังนะ เออโอเค อย่าลืมออนด้วยล่ะ แต่ว่าถ้าแกแพ้น่ะนายต้องเอากางเกงในคลุมหัวเหมือนที่สัญญากับพวกเราไว้นะ จะบ้าเหรอ ใครจะไปทำอย่างนั้นกันเล่า ฉันแทบรอวันที่นายจะจมดินไม่ไหวแล้วสล็อต <laughs> เฮ้ย อย่าเก่งแต่พูดแล้วกันนะเพื่อนเอ้ย โถ่เอ้ย เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้นายดูว่าใครเจ๋งกว่ากัน เอาล่ะ ไปได้แล้วพวกนายเหม็นน้ำลายว่ะ เฮ้ย มันกล้าพูดกับเราแบบนั้นได้ไงเนี่ย สงสัยมันจะมีดีว่ะเพื่อน <laughs> สสสสวยแล้วไง ฉันได้ไปฝอยใหญ่ซะได้นะเนี่ย แล้วไปถมถุยเขาแบบนั้นไม่หวังโดนเพื่อนที่โรงเรียนบูลลี่อีกแน่นอน เอาล่ะ ตอนนี้ฉันควรไปอาบน้ำอาบท่า แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้วละมั้ง เฮ้ย มา ไปที่ห้องน้ำกัน ล้างหน้าล้างตาซะหน่อย อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวให้ดูดีโอโอ แม่ครับทำไมมาถึงมาตั้งไว้อยู่ตรงนี้ล่ะครับแม่ อ๋อ พอดีแม่เคลื่อนย้ายมานิดหน่อยนะจ้าลูก โอ้โห เป็นบ้านที่ประหลาดมากเลย อาบน้ำก่อนละกัน สู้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 เรียบร้อยรู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะ เอาล่ะ และหลังจากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนชุดกันเลย ตรงนี้คือห้องของฉันสินะ เปลี่ยนชุดให้มันแบบดูคูลกว่านี้ โอ้โห ดูดีขึ้นเยอะเลยแฮะ นี่เป็นชุดที่ฉันจะเอาไว้ออกกำลังกาย แต่ว่าตอนนี้ไปเล่นเกมก่อนดีกว่า อืม แทบจะรอไม่ไหวแล้ว นี่สลัดเอ่อว่าไงครับคุณยาย ฉันคือคุณยายของแกนะจ๊ะ เอาล่ะ เธอน่าจะหิวก่อนที่จะไปโรงเรียนสินะ เดี๋ยวยายจะทำอะไรให้กิน นี่ หลานต้องกินข้าวด้วยนะหลานเอ้ย สสวยแล้วไง ให้ตายเถอะ ฉันลืมไปเลยว่ายายอยู่ด้วยอะแบบนี้มีหวังยายเอาอาหารให้กินเยอะอีกแน่ๆ แล้วฉันก็ต้องพุงปริ้นไปโรงเรียน ไม่มีทางอะต้องหาทางหนีก่อนดีกว่าอุ้ยฉันไปบอกคุณยายดีกว่าว่าฉันอิ่มแล้ว คุณยายครับ ว่าไงหลาน นี่ห้อง grandma room คุณยายครับ พอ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 ดีว่า ทำไมอำอำอึมอึงแบบนั้นล่ะจ๊ะ เมื่อกี้คุณยายเรียกผมเหรอครับเนี่ย อ้าว ก็ใช่อยู่แล้วนะสิ ยายเป็นห่วงหลานเนี่ยตอนนี้ตัวเหลือติดเดียวเองอะนะ รู้ไหมแถวบ้านยายเขาเรียกว่าผอมเป็นติดกระดูกแล้วเนี่ยเหมือนโครงกระดูกเลย โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นมั้งครับยาย เอาละถ้าอย่างนั้นแล้วก็หลานต้องกินเยอะๆหน่อยนะ แต่ว่าผมผมผมไม่หิวเลยนี่ครับ แถมถ้ากินเยอะเกินไปพุงออกเพื่อนที่โรงเรียนก็อาจจะบูลลี่ก็ได้อะไม่ได้ติดโครงกระดูกขนาดที่ยายพูดด้วยอะเฮ้ยนี่จะเถียงฉันเหรือไงหรือว่าจะหาว่าฉันทำอาหารไม่อร่อยฮะ ก็ก็ก็เปล่าสักหน่อยนะครับยายโอเคครับผมกินก็ได้ เออเยี่ยมมากงั้นไปรออาหารของยายที่โต๊ะได้เลยนะจ๊ะอาหารที่รักกำลังรอหลานอยู่ Enjoy อะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆก็บอกให้ไปกินข้าวและแถมบอกว่ามีอาหารที่แบบว่าน่ากินน่ากินรอพวกเราอยู่อ้อก็แค่บะหมี่นี่นะกินบะหมี่กินบะหมี่ อืมอร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยเป็นรสแบบหมูชาบูชาบูชาชูชาชู โอ้แต่ฉันกินอะไรไม่ไหวอีกแล้วอ่ะ โอ้ตอนนี้ก็รู้สึกอืดเต็มท้องไปหมดแล้วด้วยเส้นอืดชะมัดเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราควรไปบอกคุณยายนะว่าฉันอิ่มแล้ว เธอจะต้อง happy แน่ๆเพราะฉันกินซดหมดชามเลยล่ะคุณยาย อะไรจ๊ะ กินหมดแล้วเหรอหลานเอ้ยคุณยายครับกินหมดแล้วล่ะครับโอ้ย บะหมี่ที่คุณยายทำให้เนี่ยผมกินหมดซดน้ำไม่เหลือเลยสักกระหยดเลยครับ อู้เย่ เอาล่ะแล้วหลานพร้อมสำหรับยกที่สองหรือยังล่ะจ๊ะฮะ แบบมียกที่สองด้วยอย่างนั้นเหรอ แต่แต่แต่ว่าผมอิ่มแล้วนะครับตอนนี้อืดมากด้วยล่ะ บางทีเป็นเวลาอื่นได้ไหมล่ะครับยายวันหลังนะ อืมไม่มีเวลาสำหรับครั้งหน้า เพราะว่ายายทำเรียบร้อยแล้วดูสิน้ำหนักของหลานเนี่ยขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลเท่านั้นเองนะก็นี่คนมันเพิ่งกินไม่ใช่หรือไงเล่ามันจะให้น้ำหนักขึ้นได้ยังไงเอาล่ะครั้งนี้มีอาหารเยอะกว่าเดิมเต็มโต๊ะเลยล่ะไปลองกินดูสิจ๊ะ ฮือทำไงดีฉันแทบจะไม่ไหวแล้วต้องหาทางเอาอาหารไปทิ้งซะแล้วตอนนี้กระเพาะของฉันน่ะมันรับไม่ไหวอีกต่อไปแล้วแล้วนะ โอเคครับคุณยายเดี๋ยวผมจะกลับมานะครับ เอาล่ะ โอ้โหโอ้โห แอปเปิลเอ่ยเบอร์เกอร์เอ่ยไก่เอ่ยช็อกโกแลตแล้วก็มีโอ้โหขนมอีกเฮ้ยเริ่มจากการเอาไปทิ้งหน้าบ้านดีกว่ายายไม่รู้หรอก เปิดประตูและก็ทิ้งลงไปอุ๊ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย คุณสล็อต ใช่ฉันเองอย่าอย่าอย่าบอกยายผมนะคะว่าผมแอบเอาอาหารมาทิ้งอ่ะ นี่ นี่ห้าอันนี่ อิ่มแล้วโอ้ยฉันไม่น่าทิ้ง snack ไปเลยนะเก็บไปกินตอนที่ไปเรียนก็ยังดีอ่ะ คราวนี้เรากลับไปคุยกับคุณยายดีกว่า โอ้ยเมื่อไหร่จะได้เล่นเกมสักทีเนี่ยเฮ้ยวันนี้เป็นนัดศึกตัดสินด้วยสิถ้าเกิดว่าพวกนั้นเห็นว่าฉันออนช้าแล้วก็มีหวังพวกมันต้องได้ล้อฉันแน่ๆคุณยาย คุณคุณคุณยายครับผมไปได้ยังอะครับ ตอนนี้ผมกินทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเออแล้วยังไงก็ ผมจะไปเล่นเกมกับเพื่อน อืมหนูน้อยหนูน้อยเรายังไม่จบกันหรอกนะ ฮะ นี่ยายได้สั่งเบอร์เกอร์ยักษ์มาให้หลานด้วยนะจ๊ะนี่ยายคิดว่าผมเป็นชูชกหรือยังไงอะทำไมผมจะต้องกินเยอะขนาดนั้น และมันกำลังจะมาส่งมาในอีกไม่ช้า <laughs> โอ้โห อู้หู เบอร์เกอร์ยักษ์มาส่ง โทษทีนะให้ไททันกินเหรอ เอาล่ะมันมาแล้วล่ะหลานเอ้ยไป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 สนุกกับอาหารกันเถอะ นี่แล้วก็อย่าลืมนะน้ำหนักของหลานเนี่ยแค่ขึ้นมานิดหน่อยเองต้องเพิ่มน้ำหนักอีกเยอะเลยล่ะตอนนี้เนี่ยหลานตัวแห้งยังกับก้างปลาเลยนะยายรับไม่ได้ ก้างปลาอะไรกันเนี่ยโอ้ย ฉันไม่อยากกินอะไรอีกต่อไปแล้ว คราวนี้ฉันจะต้องโทรหา Big Back Billy บางทีเพื่อนคนนี้อาจจะช่วยฉันกินหมดก็ได้นะโอเคครับคุณยายถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว้าย เราต้องรีบโทรไปหา Big Back Billy น่าจะเป็นคนที่อ้วนที่สุดในโรงเรียนเราแล้วมั้งว่าแต่โทรศัพท์อยู่ไหนอะโทรศัพท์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  โอ้โหอันนี้ลงรถของเราเราขี่รถออกไปเลยได้ไหมเนี่ย โทรศัพท์โทรศัพท์คุณยายครับโทรศัพท์อยู่ไหนผมจะโทรหาเพื่อนครับ ฉันจะไปรู้เหรอโทรถามแม่แกสิ เฮ้ยเราใช้ พี ซี ไหม นี่เลย เฮ้ยบิลลี่นั่นใช่นายหรือเปล่า เอ้ยแน่นอนเลยเพื่อนรัก คือฉันมีบางอย่างอยากให้นายช่วยหน่อยอะ ช่วยอะไรบอกมาได้เลยประมาณว่ามันมีมันมีเบอร์เกอร์ยักษ์อยู่ที่หน้าบ้านฉันนะสิ หมายความว่าไงอยู่ที่หน้าบ้านพอดียายฉันสั่งเฮลิคอปเตอร์มาส่งหน้าบ้านน่ะแล้วตอนนี้ยายฉันก็อยากให้ฉันกินให้หมด โอ้ยนายเชื่อไหมว่ามันใหญ่กว่าบ้านของพวกเราซะอีกนะ นี่เพราะงั้นนายมาช่วยฉันกินแทนได้มา โอ้เบอร์เกอร์เหรอ โอ้แล้วใหญ่กว่าบ้านด้วยนะ นี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆโอเคเลยเพื่อนยากเดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้รอฉันก่อนนะ yes เป็นไปได้อย่างราบรื่นโอเคงั้นก็เป็นไปตามแผนถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้เรารอเขาก่อนแล้วกัน ฮะ บิลลี่บิลลี่บิลลี่เมื่อไหร่จะมาบิลลี่ บิลลี่บิลลี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บิลลี่ ฉันมาแล้ว โอ้โห ได้เวลา ที่จะ ขมือบโอ้โห โอ้โห จะบ้าตายดูบิลลี่กิน มันอร่อยมากเลยนะเพื่อน นี่นายน้ำหนักตัวไม่เพิ่มขึ้นเลยเหรอเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ขนาดนั้นน่ะ โอ้ถ้าอย่างนั้นฉันกลับบ้านแล้วนะเออ เฮ้ยแต่อย่างน้อยเราก็กำจัดเบอร์เกอร์ยักษ์นั่นได้นะเพื่อน โอเคไปคุยกับคุณยายกันเถอะ ไป เฮ้ยตอนนี้สายมาสิบห้านาทีแล้วพวกนั้นไม่หวังอะให้ฉันเอากางเกงในครอบหัวตัวเองแน่ๆคุณยายครับ คือว่าผมจะสามารถไปเล่นเกมกับ กับอะไรฮะ นี่หลานยังดูผอมอยู่เลยนะ ยายคิดว่ายายคงต้องต้องให้หลานเนี่ยกินทั้งโลกแล้วล่ะ ฮะกินทั้งโลกหมายหมายหมายความว่ายังไงครับเนี่ย ยายรู้ใช่ไหมว่าพวกเราทั้งสองคนอาศัยอยู่บนโลกใบนี้นะ เมื่อโลกโดนยายและหลานเขมือบ <laughs> และนี่คือฉากจบแบบปรุงสุกคุณยายทำเกินไปหน่อยว่าไหม ดูเหมือนว่ายายของเราจะสติไม่ดีไปแล้วตอนนี้อยากจะขุนให้ฉันอ้วนอย่างเดียวเราต้องหาทางออกทางอื่นเราจะไม่ยอมกินอาหารของยายอีกเด็ดขาดและนี่คืออะไรเนี่ยกระป๋องโดเนทโถ่ยลองไปดูด้านนอกดูดีกว่าว่ามีอะไรที่สามารถทำให้คุณยายหยุดบังคับให้เรากินข้าวได้บ้าง โอ้ my god นี่มัน Grow a Garden นี่ เฮ้ยหวัดดีไอ้หนุ่มฉันคือชาวไร่จอน นี่คุณจอนทำไมผมไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลยล่ะครับ ฮะว่าไงนะฉันก็ย้ายมาที่นี่มาตั้งนานแล้วเนี่ยอารู้ไหมฉันพยายามปลูกแครอทหายากนี่ตั้งนานแน่ เขาเรียกว่า burning carrot แครอทลุกไหม้ยังไงล่ะเป็นสถานะใหม่เชียวนะ นี่มันมีช่องอยู่ในสวนของฉันเนี่ยมันเรียกว่าเป็น special carrot เลยล่ะและถ้าเกิดว่านายเห็น burning carrot แล้วก็นายช่วยบอกฉันทีนะฉันกำลังตามกำลังตามหามันอยู่พอดีเลย แครอทเนี่ยมันจะสับเปลี่ยนตอนที่พวกนายออฟไลน์ไปเพราะงั้นอย่าลืมเข้ามาดูใหม่ด้วยล่ะโอเค โอ้อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งฉากจบแล้วทุกคน และฉันจะให้ฉากจบหายากกับนายขอบคุณนะ นายจะต้องได้มันแน่นอนเดี๋ยวฉันจะจัดการหามาให้ Burning Carrot Burning Carrot แล้วฉันจะหา Burning Carrot จากไหนอะดูเหมือนว่ามันจะไม่มีสถานะอะไรเลยนอกจากสถานะ big อะ อืม เราต้องรอนี่ไง เราต้องรอให้มันรีไปเรื่อยๆเลยทุกคนเห็นไหมมันจะอัปเดตในอีกหกนาที เฮ้ยมารอลุ้นกันแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง จะมีสถานะพิเศษไหม ฮะ ไม่เห็นมีเลย ไหนอ อะไรกันเนี่ย โอ้ยมันหลอกเราดินะ สงสัยอันนี้จะเป็นฉากจบยากจริงๆทุกคน มันสุ่มอะเหมือนเวลาเราเล่น Grow a Garden ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะไม่ทนอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ฉันจะหนีออกจากที่นี่ เราจะไปที่ป้ายรถเมล์และจากนั้นเราจะออกจากที่นี่เลย เพื่อนๆจะได้มารับเราไปเล่นเกมสักที เอาล่ะ รถจะมาตอนประมาณบ่ายสองสิบห้างั้นเราต้องถ่วงเวลาตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา และหลังจากที่คุณยายส่งเบอร์เกอร์มาตอนนี้บ่ายสองสิบห้าพอดี เอาล่ะไปที่ป้ายรถเมล์กันเถอะถึงเวลาแล้วนี่พวกนายรีบมารับฉันเลยฉันยอมเอากางเกงในสวมไปที่ตัวสองอันเลยก็ได้ได้โปรดมารับฉันทีหวังว่ารถเนี่ยจะพาไปที่บ้านเพื่อนทันเวลาก่อนที่คุณนายจะรู้ตัวนะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วก็กินอาหารของยายต่อไปแล้วฉันอิ่ม รถมาแล้วจ้า ลุงรีบปืนไปเลยนั่นหลานจะไปไหนนะ และนั่นก็เป็นฉากจบอย่างน้อยเราก็ได้ไปเล่นเกมกับเพื่อนถึงแม้ว่าจะโดนบูลลี่ก็ตามเอาล่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งทุกคนเราต้องดูก่อนว่ามันเหลือเวลาอีกนานแค่ไหนกว่าแครอทมันจะรีประมาณห้านาทีกว่าๆนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านก่อนว่ามีฉากจบไหนอีกบ้าง เฮ้ย ฉากจบ คาบูมแกรนมา โอ้โหฉากจบนี้ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Robux จัดไป และถ้าสมมุตินะฉันเกิดระเบิดคุณยายไปขึ้นมาล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะนะ แต่อย่างน้อยฉันก็ไม่ต้องกินอะไรเลยอะ อะถือว่าเป็นการปกป้องตัวเองได้ดี นี่หลานจะทำอะไร Oh my god ว้า และนี่ก็คือฉากจบวางระเบิด ที เอ็น ที ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะเพราะว่าฉันยังเห็นคุณยายเนี่ยเตรียมขนมปังไว้มีสิทธิ์ที่ฉันจะได้กินแซนด์วิชสูงมากเอ้ยแล้วนี่มันอะไรอ่ะ เหมือนเป็นเศษแก้วเหรอเราต้องเก็บไอ้กระดาษใสๆนั่นให้ได้ห้าอันคิดว่ามันน่าจะอยู่รอบๆบ้านนะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ในห้องคุณยายอาจจะมีอันนึง สวัสดีครับคุณยายอาสวัสดีหลานทำอะไรเหรอคุณยายแอบเออเก็บไอ้พลาสติกใสๆนั่นไว้หรือเปล่าครับแถวบ้านเนี่ยครับ มีไหม ไม่มีเลยแฮะอะไรเนี่ยพูดอะไรแปลกๆฮะโอ้ไม่มีอะไรครับยาย ให้ตายเถอะแล้วฉันจะไปหาจากไหนอะดูสิเฮ้ยนี่นี่นี่ตัวนี้ สองแล้วมันคืออะไรอะ น่าจะเป็นของที่มีประโยชน์นะทุกคน เอาล่ะเข้ามาในห้องนอนของพวกเราสังเกตดีๆแล้วก็ไม่มีหรือว่าในห้องน้ำอาจมีเศษกระจกอืมไม่มีแฮะ ลองไปดูข้างหลังบ้านดูดีกว่านะ ด้านหลังบ้านว้าวมีที่ย่างด้วยบาร์บีคิวนี่ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยย่างเนื้อย่างอาจจะอร่อยกว่าอาหารที่คุณยายทำก็ได้ ฝั่งนี้มีต้นไม้แล้วก็อู้มีที่สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจเอ๊ะ นี่กระเป๋าอะไรอ่ะ ไม่ใช่กระเป๋าสินี่มันเครื่องเล่นเทปนี่นา อืม กระดาษใสๆเอ้ยเอ้ยเจอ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  นี่กระดาษใสๆมีไหมมีไหมแถวนี้ ในนี้ไม่มีแล้วในห้องเก็บของล่ะเฮ้ยในห้องเก็บของมีอีกหนึ่งตอนนี้เราขาดแค่หนึ่งอันเท่านั้นน่ะ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ใต้ทีวี เรียบร้อยเมื่อเราได้กระดาษใสๆมาแล้วห้าอันเราต้องตามหาว่าใครเนี่ยกำลังตามหามันอยู่ น่าจะไม่ใช่คุณลุงนั่นแน่นอนเพราะว่าคุณลุงนั่นต้องการแค่แครอทเบิร์นไฟเท่านั้นน่ะ รอบๆบ้านเราเอ้ย คุณพี่ครับคุณพี่คือใครอะ เอเจนต์เหรอ เฮ้ยไอ้หนูฉันมีเรื่องจะขอถามนายหน่อยเอ่อเรื่องอะไรกันเหรอครับอยากจะขออะไรเหรอครับคุณชายปริศนา คือว่านะฉันอยากให้นายส่งชิ้นส่วนที่นายเจอมาให้กับฉันและฉันเนี่ยจะตอบแทนนายโดยการให้ไอ้แผ่นนี้กับนายดีไหม เอ๋ แผ่นอะไรอะเทปผีซีดีเถื่อนปะเนี่ยลุง โอ้ขอบใจมากเลยงั้นเอาแผ่นดิสนี่ไปเลย แผ่นดิส <gasps> ก่อนหน้านั้นที่สวนหลังบ้านของเรา โอ้โหสวนหลังบ้านของเราปิดแน่นหนาซะด้วยลองเอาแผ่นดิสนี้ไปใส่ตรงต้นไม้ดูนะฉันคิดว่ามันน่าจะมีอะไรดีๆออกมาแน่นอนบางทีอาจเป็นอะไรที่สามารถยับยั้งคุณยายได้ก็ได้ไม่ให้เอาอะไรมาใส่ปากฉันอีกอะ แผ่นดิสแผ่นดิสแผ่นดิสนี่ไงเครื่องเล่นดีวีดีจริงด้วย บาบใส่เข้าไปแล้วโอ้โหพอดีเลยอะ เวะ นั่นเสียงอะไรอะ บูม มีบางอย่างเกิดขึ้นข้างนอกนั้นเราต้องไปดู บางทีเราควรไปเช็คดูสักหน่อยนะ อะไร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  หวังว่าจะไปขอเอ๊ะ นูบเหรอ มีนูบอยู่หน้าบ้าน เฮ้ย เด็กไร้บ้านนายไปตรงนี้ได้ไงอะ เฮ้ยฉันขออาหารหน่อยได้หรือเปล่า ฮะ เออตอนนี้ฉันหิวมากเลยฉันไม่มีอะไรกินเลยด้วยซ้ำตัวฉันหอมแห้งไปกระดูกเลย โอ้โหเข้าล็อกเลย เนี่ยฉันหนีมาเพราะว่าแม่ไม่ยอมให้ฉันได้นอนสักทีอะ ถ้านายเอาอะไรสักอย่างมาให้ฉันสักห้าชิ้นฉันจะขอบคุณนายเป็นพระคุณอย่างสูง <gasps> โอเค ได้เลย งั้นเดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเราเอาอาหารมาให้ไอ้นูบกัน คุณยายครับคุณยายช่วยเอาอาหารมาให้ผมอีกสักห้าชิ้นห้าอย่างได้ไหมครับโอ้ snack เหรอยายเตรียมให้หลานแล้วล่ะอยู่บนโต๊ะได้เลยจ้าขอบคุณครับคุณยายนี่แหละของช่วยเหลือนี่เด็กไร้บ้าน เอาละไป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  ฮิฮิ เอาล่ะเด็กน้อยฉันเอาขนมมาให้นายแล้วนะ โอ้โห ฉันขออีกได้มาแค่ขนมอบกรอบนี่มันไม่พอยาใส่ฉันหรอกนะ ได้สิได้สิฉันขออีกสี่นะ เอานี่ไปเลยเบอร์เกอร์โอ้ยอร่อยมากเลยล่ะขออีกสามเอาช็อกโกแลตไปเพิ่มมา ยอดเยี่ยมโอ้ยของหวานแล้วก็ตบด้วยผลไม้ฉันมีอยู่แล้วล่ะนะ แล้วนายพอมีไก่ทอดแม่ช่วงนี้ฉันอยากกินไก่ทอดด้วยงั้นก็เอาไปเลย นี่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 ฉันว่าตอนนี้เนี่ยนายควรรีบกลับไปหาคุณยายนายดีกว่านะ ไม่งั้นเนี่ยยายนายอาจจะเกาะ เฮ้สลอด อะไรครับยาย ยายเห็นนะว่าหลานเนี่ยแอบเอาอาหารไปให้คนอื่นเอาอาหารไปทิ้งอาหารที่ยายตั้งใจทำเนี่ยนะ เฮ้ยคือคือว่า ผมอธิบายได้พอกันทีหลานจะต้องถูกส่งไปอยู่กับปู่ ฮะ ไม่ไม่นะฉันไม่อยากอยู่กับปู่ แต่คุณปู่ก็คงเอ๊ะ เอ๊ะคุณปู่ ซึ่งคุณปู่ของเรา นั้นตามใจยายแบบสุดๆหลานทำอะไรกับภรรยาแสนสุดสวยของปู่ คือคือคือว่าผมก็แค่แอบเอาขนมที่คุณยายตั้งใจทำไปให้เด็กที่กำลังหิวโหยนะครับ นั่นแกกล้าดียังไงทีนี้หลานต้องมาสู้กับปู่เพื่อวัดกันไปเลยว่าใครรักยายมากกว่ากัน ปู่ก็รักยายไปคนเดียวก็ได้นี่คือผมไม่อยากสู้กับปู่นะครับ เอาล่ะ การต่อสู้กับปู่ด้วยดักโอ้โห สู้สู้ เราโน้มที่รักยายไม่โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันแรงมันแรงมากคุณปู่ ย่า ตายแล้วหนึ่ง เอ้ย <laughs> ตอนนี้ล่ะนี่แน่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 โอ้ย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 มาอีกแล้วระเบิดระเบิดมาเต็มเลย <laughs> โอ้ยายแสนสวยของฉันจะไม่โดนเด็กคนนี้ทำร้ายจิตใจอีกต่อไป ผมไม่ได้ทำร้ายจิตใจยายขนาดนั้นสักหน่อยก็แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นที่ผมอิ่มมาปู บุกทะลวงฟันเข้าหัวนี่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  เฮ้ยอะไรอะ ลาวาพิโรธลาวาพิโรธเหรอ หืมอันนี้เป็นธรรมดามาก easy นะปู่นะ บับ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 เฮ้ยไอ้หนวดฉันหลุดแล้วหนวดฉันหลุดแล้ว คุณปู่ครับผมขอโทษที่จะต้องทำแบบนี้แต่มันเกินไปหรือเปล่าครับปู่ทำไมต้องทำร้ายผมขนาดนั้น งั้นก็พอแค่นี้เถอะครับปู่ จบแบบปู่ทำเกินไปมุ้ย และอีกอย่างหนึ่งที่ฉันคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ช่วยฉันได้จากการที่คุณยายจะเอาอาหารใส่ปากฉันไม่ได้นั่นก็คือโทรหาแม่ซะเลย โทรหาแม่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Robux จัดไป และถ้าเกิดว่าเราโทรหาแม่จะเกิดอะไรขึ้นแม่จะต้องหยุดคุณยายได้แน่ๆแม่จะต้องไม่ให้อาหารอยู่ในท้องฉันมากเกินไปแน่นอน แม่ ฮัลโหลฮัลโหลแม่เหรอครับมาหาผมด่วน อะไรนะคุณยายให้ลูกกินข้าวเยอะเกินไปอย่างนั้นเหรอทำไมแม่ทำแบบนั้นล่ะคะ ถ้าให้เขากินเยอะขนาดนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่ลูกของฉันเนี่ยจะหนักหนึ่งร้อยล้านตันแน่ๆเลยนะคะ โอ้โหเธอก็พูดเวอร์เกินไป หนูไม่ยอมให้เขาอยู่กับแม่แล้วล่ะค่ะหนูจะพาเขากลับบ้าน ไปโรคออกไปข้างนอกกันเราจะไปอยู่ที่อื่นกันเย้ และนี่ก็คือฉากจบแม่ วี เอส ยาย ฮ่าฮ่า ยังไม่พอนะมันยังมีทอร์นาโด นี่คือฉากจบทอร์นาโดถ้าเกิดว่าเราซื้อทอร์นาโดมาล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น
รายงานสดนะครับตอนนี้ทอร์นาโดได้ทำลายทั้งสวนแครอทนะครับแล้วก็ทำลายโลกไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยทำไมทอร์นาโดมาอยู่ที่นี่ไม่เข้าใจเลยนะครับ
นี่คือฉากจบทอร์นาโด ว่าแต่มันไม่ทำลายบ้านเราแต่ไปทำลายสวนแครอททำไม และนี่ก็คืออีกหนึ่งฉากจบเมื่อเราเอาอาหารของคุณยายเอาออกไปข้างนอกล่ะโดยที่ไม่ทิ้งถังขยะไม่ให้เด็กไร้บ้านแต่ดันเอาออกมาทิ้งหลังบ้านจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วิว นี่เลย เราก็ใช้พวกขนมพวกนี้เนี่ยทำการปลูกต้นไม้ซะเลยทำให้กลายเป็นปุ๋ยบดบดขยี้นิดหน่อยแบบนี้ใส่ช็อกโกแลตลงไปด้วยเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้กับต้นไม้เอาละสุดท้ายก็แอปเปิล ที่เหลือก็แค่รดน้ำ เอ๊ะเราต้องไปเอาน้ำจากไหนนะในห้องน้ำหรอ ตรงนี้ไม่มีน้ำในห้องส้วมก็ไม่มีต้องไปหาถังน้ำก่อนทุกคน ถังน้ำถังน้ำถังน้ำเอ้ย กระป๋องโดเนทได้ไหม <laughs> ไม่ได้ ต้องไปหาถังน้ำที่ไหนล่ะเนี่ยอืมโอ้ยนี่ไงเจอแล้ว ฮ่าฮ่า ได้มาแล้วน้ำขวดแค่นี้จะทำให้พืชโตได้ไหมนะเหลือเฟือนะใส่ลงไปบรึบว้ายต้นถั่วยักษ์โอ้โอ โอ้โห บางทีนะฉันก็คิดว่า ฉันไม่ควรปลูกต้นไม้ดีเลยมันทำให้ขึ้นเต็มบ้านไปหมด ใครก็ได้ช่วยด้วยแต่อย่างน้อยมันก็ดีนะที่ฉันไม่ต้องกินอาหารอีกต่อไป นี่คือฉากจบต้นถั่วมันก็ดีนะแต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่ดีเหมือนกันน่ะ ดูเหมือนว่าสวนหลังบ้านจะมีอะไรให้เราเล่นเพียบเลยแฮะเรามีกิ่งไม้แบบนี้แล้วก็วันนี้ฉันอยากกินมัชเมลโล่มาลองปิ้งมัชเมลโล่หลังบ้านดูดีกว่านี่ใส่ไม้ลงไปเลยโอ้โอ บางทีฉันคิดว่าเราไม่ควรที่จะใส่กิ่งไม้เข้าไปนะเพราะว่าตอนนี้ไฟมันก็ระอุพอแล้วอะ อืมแต่ก็ช่างเถอะฉันว่าการใส่ไม้ทำให้ไฟแบบโชติช่วงแบบนี้ดิสิแหลมมาก เอาล่ะเพิ่มความร้อนมันจะได้ร้อนเร็วๆนะ ว้า ยังไม่ทันได้ใส่มัชเมลโล่ก็ไหม้ทั่วบ้านไปหมด และถ้าสมมติว่าเราไม่กินอาหารบนโต๊ะของคุณยายล่ะเพื่อนๆคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นเนี่ยฉันเห็นนี่เลยขนมปังกินแค่ขนมปังปิ้งเนี่ยแล้วถ้ากินเป็นของหวานอีกห้าอันก็น่าจะพอกินไหวอยู่นะคุณยายก็จะได้ปลื้มด้วยเอาละได้ขนมปังมาแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเอาไปอบไมโครเวฟสักหน่อย ปี๊ดใส่เข้าไปประมาณสักสองนาทีก็พอมั้ง เอว่าแต่มันกดยังไงอ่ะฉันก็ใช้ไมโครเวฟไม่เป็นด้วยสิใส่ใส่มันเข้าไปแล้วกัน ว้าโอ้โห นี่มันไม่ดีแล้วยายดูเหมือนว่าผมเอาขนมปังอ้าวหลานไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวที่ยายเอามาให้หรอกคือว่าผม อยากกินขนมปังนะครับโอ้โห และนี่คือฉากจบ microwave ending ดูเหมือนว่าเราจะกดปุ่มสามนาทีผิดกลายเป็นสามชั่วโมงขนมปังปิ้งเลยไหม้ซะเลย ไม่ แครอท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  เฮ้ย พอเราออฟไลน์ไปเรื่อยๆนะทุกคนตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเปลี่ยนสถานะเป็นสถานะแครอททองโอ้ยครั้งนี้ลุ้นมากนี่เราลองมาประมาณห้ารอบแล้วนะทุกคนไม่รู้ว่าครั้งนี้จะได้หรือเปล่าสามสองหนึ่ง โหสถานะ frost เอาเป็นว่าใครได้สถานะ burning แครอทเนี่ยก็อย่าลืมมาแชร์ฉากจบกันด้วยแล้วกันนะเฮ้ยสำหรับวันนี้ใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฉันด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน bye bye กินข้าวแต่พอดีอย่ายัดเยอะเกินไปล่ะ เอาฉันว่าเสียงมันดังมาจากฝั่งฝั่งหนูนะเพื่อน
เฮ้ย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  ตรงไหนอะ
อุ้ย
อะไร
หืม
ส่งไฟไป
อย่าบอกนะ
ฉันว่าไม่มันน่าจะเป็นตำรวจ แล้ว
อุ้ย
โอ้ย